ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมในรายการ NKK TV นะครับผม เย่
Protect those you love.
โคตรฟรี แล้ววันนี้เราจะไปโดดร่มกันนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่บนเครื่องบินกันแล้วนะครับผม สีฟ้ามาเชีย มาแล้วครับเราไปโดดที่ วิมาซากินะครับผม ใกล้วงฟ้าดี เดี๋ยวเราไปวงฟ้าต่อนะครับ แต่ขอฟาร์มบิมาซากิสักครู่หนึ่งนะครับ กระโดดลงมาแล้วนะครับผม ก็น่าจะ ไม่มีใครมา จะไม่มีครับ เงียบมากๆ ตอนนี้คนเหลือ 3-5 คนแล้วเนี่ย อะไรกันเนี่ย ที่นี่คือเงียบมากครับผม ไม่ได้มีใครมาลงด้วยเลย โอเคแล้วก็ฟาร์มเล่นสบายใจ โอเคครับผม เมืองนี้เหมือนจะไม่มีคนเลยนะครับ เงียบสุดๆไปเลยเอ้ย นั่นใครเนี่ย เจอคนแล้วครับผมหนึ่งคน หรือเปล่า ไม่รู้เอา นี่ครับเจอหนึ่งคนแล้ว บ้านเขียว ตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านไม้ครับผมนั่นครับ มีภายหน้าต่างไปเมื่อกี้นี้ ยิงครับผม เจ็บมากๆต้องรีบเข้าไปชาร์จ ใช้แบบของจนๆนะครับไม่มีของใช้เลย ข้างหน้า หน้าต่าง แล้ว เก็บตายครับผม เก็บเข้าหัวแล้วจริง จะไปขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ ของเยอะจริงๆขอนั่งเล่นอย่างบรรจงกันแล้วกัน ต่อไปเราจะไปที่วงฟ้ากันนะครับผมในรถ จี๊ปแล้วกัน นะครับ ดูปลอดภัย มันจะไม่เปลี่ยนเป้าหมายกันเลย ต้องเข้าวง และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงงานนะครับ เงียบเหมือนเดิม ดูข้างหน้าจะมี AW นะครับผมขอเป็น AW แทนแล้วกันนะครับ น่าจะมันกว่าเยอะเลย ถ้าเจอคนเนี่ย โอเคโดนมาข้างหน้าครับผมขอโดนสักครู่ เจอคนไหมนะ มีคนนะครับผมข้างหน้า ในโดนนั้นมีคน อยู่ภูเขาเลยครับผม ยิงดูนัดหนึ่งครับ เขาตั้งให้ว่าเห็นผม ผมขอถอยกันแล้วกัน อ๋อเขามีคนบนเขาอีกหนึ่งคนครับผม เขายิงแม่นกว่าผมเยอะเลยครับ แบบยิงก็ไม่โดนเลย จะไม่ต้องตาม ก็อยู่ข้างหน้านี่ครับ เก็บศพมา ไปก็ไปเยี่ยมผีแล้วกัน ยังไม่ถึง โคตรแย่ ครับเพื่อนลิง มาครับผม โอ้ เก็บตายครับดีที่มีเกาะสี จะมีรถตามหลังผมมานะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ดีมีวอนะครับ เกือบตาย อันนี้คือผมก็อิ่มยามากๆครับมียาเป็น10กล่องเลย วันนี้เราไปโรงงานที่เดิมดีกว่าครับผมกลับกลางวง น่าจะปลอดภัยกว่าเยอะเลยครับ มีคนตามมาด้วยครับผม ไม่รู้เขาเห็นผมหรือยังนะครับ แต่ผมเห็นเขาแล้ว เขาน่าจะเห็นผมแล้วมั้งครับ วิ่งมาขนาดนี้ เอ๊ะเขาไปไหนนะ ยิงไม่โดนเลย มาซ้ายนะครับผม โอ้ กดฟรีครับตรงนี้ ยิงฟรีเป็นอย่างทีครับผม คนมาหลังครับจังหวะนี้ คนเยอะจริงๆ ต้องกับพันยาแป๊บนึงแล้วกัน ตอนนี้ข้างหลังปลอดภัยใช้ได้ครับผม น่ายิงสู้เขาได้สักแป๊บหนึ่ง โอ้วง นะครับถ้าข้างหลังมันจะมีคนมา ขอย้ายจุดกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวโดนยิงหลัง เอ๊ะ ขวาก็มี เอ๊ะแล้วครับ สุดพอสักครู่ครับผม อะไรกันเนี่ย ไม่โดนล้อมครับ เข้าโรงงานก่อนแล้วกัน น่าปลอดภัยกว่าเยอะเลย นะ สามคนสุดท้ายแล้วครับผม มีคนจากนั้นหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ มีจริงๆด้วย โอเคครับน่าจะบนเนินอีกหนึ่งคน ทางซ้ายเราอีกหนึ่งคนครับว่างั้น ฮะ ไม่สิ ผมหนึ่งคนด้วย แต่บนเขาหนึ่งและขวาหนึ่ง แล้วเป็นอย่างนั้นแน่ๆครับผม เราไปอยู่ต้นไม้ต้นนั้นนะครับ แล้วมีคนข้างหลังด้วย ผมขอไปทำการ ดูข้างหลังก่อนแล้วกันนะครับ คนข้างหลังเขาอยู่ไหนนะ อ๋อ นั่นครับผม ตรงมาครับ โคตรแม่นครับผม ไปต่อครับผม เข้าวงก่อน เพื่อความปลอดภัย อ๋อ เห็นแล้วผมเคยที่ต้นไม้ต้นเดิมครับผม น่ายิงได้ครับ พอดีเป๊ะครับผม ชนะครับผม ไปตาต่อไปดีกว่า และเราก็มาอยู่ในตาที่2แล้วนะครับผม วันนี้ผมจะโดดเร็วแล้วกันนะครับตานี้ โดดเลยแล้วกัน เอ๊ะมันจะมีเพื่อนลงด้วยครับ มีคนครับ เมืองนี้จะไม่เงียบแล้ว เดี๋ยวลงใกล้ๆเขาเลยแล้วกันนะครับจะได้ ดูเดือดเลือดพล่าน ตรงไปบ้านฟ้าแล้วกันนะครับผม จะลงบ้านเขียวข้างหลัง เอายิงหน้าผมแทนครับผม อะไรกันนี่ เขายังอยู่บนบ้านชั้น2ครับผม เขาว่าอย่างนั้น เอ๊ะ ลงครับ สามเขาไปเลยครับ แต่ตัวจะบางหน้าดู แล้วคนเมื่อกี้นี่ล่ะ ผู้หญิงเสื้อสีดำๆ เขาไปไหนแล้ว เหมือนว่าช่างเขาแล้วกันครับผมต่อไปโรงพยาบาลดีกว่า เมื่อกี้นี้เหมือนคนยิงนะครับ อาจเป็นเขาก็ได้ จะไปดูกันครับผม ว่าใช่เขาหรือไม่ เอ๊ะ เขาอยู่ไหนวะ เขาไปแล้ว ผมมาช้าไป ต้องมาช้าไปแน่ๆเลย มันจะมีคนฟาร์มศพ คนแรกผมยิงไว้นะครับผม ไปว่าสองชั้น เราจะไปจัดการเขากันนะครับ ว้าว เขาไม่รอดครับผม ดูซิมีอะไรบ้าง มีกระเป๋าสายผมด้วย สงสัยเขาน่าจะไม่ได้ฟาร์มของมาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการ ออกมาจากโพชินกก่อนนะครับผม เราจะไปโรงไฟฟ้ากันนะครับ เพื่อจะมันกว่านี้ เพราะเป็นวง ไม่มีสัญญาณด้วย แล้วเลยโซนทับซ้อนอีกทีนะครับผม ต้องมีคนแน่ๆเลย ผมว่าอะไรครับผม ทางซ้ายมีครับผม ข้างหน้าครับมีไอวอลน่าจะมีคนด้วย นั่นครับผม ตามนั้นเลยครับ อ้าว3 นัดแต่เลือดจะน้อยครับผม มีคนที่ทางฟ้านะครับผม ค่อยๆล่อไปหาเขาแล้วกันนะครับ ใส่ข้างๆ เอ๊ะ ยิงไกลมากครับทีนี้ทางซ้ายมาแล้ว เขาเห็น <laughs> เขาเห็นผม ไม่รอดเลย นะครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปผมสวัสดีครับ